สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องแฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วจ้าทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะจ้าทุกคน แม่จะมาถ่าย <laughs> พ่อบ้านเนาะ พ่อบ้านเพิ่นอยู่เฮือนเนาะ เพิ่นเล่นอยู่กับลูกชายเพิ่นเนาะ เดี๋ยวแม่จะมาถ่ายให้เบิ่ง ส่วนน้ำพริกกับน้ำพุกะวันหยุดเนาะ เพิ่นเข้าไปนอนกับคุณย่าเนาะ ไปเล่นกับคุณย่า ก็เลยเหลือแต่น้องอานนท์ผู้เดียวเนาะ พ่อบ้านเพิ่นก็ซอยแม่เลี้ยงเนาะ วันหยุดเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งพ่อลูกเขา เขาหยอกกัน แล้วก็มาเบิ่งพัฒนาการน้องอานนท์เนาะ ว่าเป็นแนวเลอเนาะจ้ะทุกคน นี่จ้าทุกคน
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ พ่อบ้านเพิ่นก็เล่นกับน้องอยู่เนาะ อานนท์ ไหน อานนท์
หาก็นอนตื่น นอนรอบบ่าย
เออ หาก็นอนตื่น
อานนท์ครับ
อานนท์ครับ หันหน้ามาทางนี้หน่อยลูก
อานนท์ครับ แม่นะ
อานนท์ครับ
อานนท์ครับ
เล่นกับพ่อครับ
อานนท์ครับ
อานนท์ครับ
ใครรูปหล่อครับ
มื้อนี้น้องอานนท์กะได้ 2 เดือนเนาะ 2 เดือนครึ่งเนาะพ่อเนาะ ประมาณ 2 เดือนครึ่งจ้ะทุกคน เพิ่นก็เริ่มอ่อแล้ว เริ่ม
กำลังเห็นครับพี่น้อง
แม่น แล้วก็เริ่มเห็น
นี่เอามือแบบลงนี่เพิ่นจะกระพริบตานะ
แม่ เวลาเปิดไฟก็เยอะ
กระพริบตา
ยามมันถืกตาเพิ่น
เริ่มเห็นแล้ว อานนท์ครับ เวลาว่านะมันสิยิ้ม
อานนท์หันมาหน่อย แน่ อานนท์ครับ ตื่นนอน
ผมชื่อเด็กชายพัชรพล ยะตะคู
อันตื่นนอนมาก็กินนมเนาะ กินนมแล้วเพิ่นก็อึ อึเรียบร้อยนะคะทุกคน อึแล้วก็พ่อเพิ่นก็เอามาเล่นนี่
ตัวใหญ่เร็วครับพี่น้อง แต่ก่อนตัวแดงๆ
แม่น
เดี๋ยวนี้เริ่มแบบ
5 โลครึ่งแล้วเนาะ น้ำหนักเพิ่น
จะหยิกแก้มแล้ว
แก้มเริ่มออกแล้ว อานนท์ครับ
เหม็น
อานนท์ครับ แม่อยู่ไหนครับลูก แม่อยู่ไหนครับ วันหยุดเนาะทุกคน ก็คือพ่อบ้านเพิ่นอัน เอาซอยแด่จักหน่อย เออ พอได้ซอยแม่ คือแม่ได้ซักผ้าเมี้ยน มื้อนี้ก็เมี้ยนที่นอนเนาะ เปลี่ยนผ้าปูที่นอน เปลี่ยนปลอกหมอน รื้อบ่อนนอนน้องเอามาซักเนาะจ้ะ เพราะว่าน้องยังน้อยเนาะ เราต้องพยายามรักษาความสะอาดเนาะค่ะ นี่ แม่ก็ซักเอ็ดเวะเรียบร้อย ก็คือพ่อเพิ่นเอาซอยจักหน้อย มื้อนี้เพิ่นบ่มีอีเวนต์แล้วบ่มื้อนี้นะ บ่ <laughs> เมื่อวานนี้ก็ไปเตะบอล
คือ
มื้อนี้ไปอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้ไป
บ่มีโปรแกรมบ่มื้อนี้นะ <laughs> บ่มีโปรแกรม อ้าว หาวอีกแล้ว
ว้าว ง่วงอีกแล้ว
หาวอีกแล้ว หากะตื่นก็หาวอีกแล้ว มื้อนี้เอ้ยมีอยู่ทั้งสองคนเลย บ้านเงียบเลย พี่น้ำพุจอมป่วนไม่อยู่บ้าน พี่น้ำพริกก็ไม่อยู่
กางเกงนี้ ตั้งแต่น้ำพริก กางเกงจำได้พี่น้อง
แม่นกางเกง
เป็นกางเกงของน้ำพริก น้ำพริกใส่กับน้ำพุใส่ จนมาฮอดอานนท์
<laughs> แม่ไปค้นมาเนาะ
คือเบิดอานนท์เลยคือสิได้ให้พี่ให้น้องนั่นแหละ สิได้บริจาคเนี่ย
แม่น
ปิดอู่แล้ว
แม่นจ้ะ ถ้าอานนท์เยอะก็ละได้เอาไปบริจาค เอาไปเฮือคนหมดละบัดนี้ เพราะว่าปิดอู่แล้ว จะได้อีบ่ เบิ่งถามพ่อบ้านกัน เอาอีบ่
อยากได้อยู่
<laughs> สิเอาอีกอยู่ โอ้ย บ่ได้ดุเหลงเด้อ เพิ่นไข้กว่า เพิ่นจับซื่อๆ เนาะ เฮาพัดทั้งอุ้มท้องนะพี่สะ พ่อบ้านแกมักเด็กน้อยจ้ะ
อานนท์ครับ
แกก็มิแม่นว่าแกมักเด็กน้อยดอก
อานนท์ครับ
แกก็จะแพงแต่ลูกแก <laughs> เพราะว่าเด็กคนอื่นก็มิเห็นลาวหยอกจักเทื่อ
โอ้ย
เห็นแต่ลาวหยอกลูก
อันนี้ก็ถ้าเกิดมีคนเอาก็ฮอดสิบ่ได้เอาใช่ไหม มันบ่มีไผเอา
เออ เออ คุยกับแม่เหรอลูก ครับ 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 ครับ
เริ่มรูปหล่อแล้วครับ
อานนท์เริ่มรูปหล่อแล้วครับ หล่อเหมือนพ่อไหมครับ อุ้ย อุ้ย คุยเก่งจังเลย เออ คุยเก่งอยู่กับพ่อนะ
เพิ่นเว้านำเลยพี่น้อง เว้าแบบ เฮาเว้าตอนเช้านี่ <coughs> มันตื่นดึกๆ เพิ่นก็สิ อ๋อ เพิ่น อ๋อ
อยู่กับพ่อนะวันนี้นะ ให้แม่หายใจหน่อยนะ ให้แม่พักหน่อยนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
แต่ถ้าปกติเพิ่นก็ซอยเอาอยู่จ้ะ พ่อบ้านเพิ่นจะซอยตอนกลางคืนเนาะ ลาวละซอยเอาแต่ตอนกลางคืน พัด ถ้าเลี้ยงตอนกลางคืนน้องก็มีค่อยเล่นนำ เพราะว่าน้องก็มีแต่นอนเนาะ ถ้าเอากลางเว็นก็ละได้เหยาะแบบนี้แหละจ้ะทุกคน ถ้าได้เหยาะเพิ่นได้เว้านำแบบนี้แหละ เนาะ ได้ยินเสียงแม่เหรอลูก ฮะ
ก็
จำเสียงแม่ได้
สิเล่นเนาะ ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงเดี๋ยวนี้นะ แม่น เพื่อเพิ่นสินอนอีก แม่น เพราะมันก็เริ่มใหญ่แล้ว ก็บ่ได้นอนเบิดมื้อ
แม่น ก็จะเข้า 3 เดือนแล้วเนาะ เข้าเดือนที่ 3
แต่กลางคืนนี่ก็สินอนยาวเลย
ก็ยังกินนมแม่อยู่จ้ะ ยังกินนมแม่ 100%
กลางคืนก็กินประมาณ สองเทื่อสามเทื่อเนาะ
แม่น แม่ก็กลางคืนแม่ก็ลุกเอาลูกกินนมเนาะ เอาน้องกินนม แล้วก็อีกข้างหนึ่งแม่ก็บีบไว้ บัดนี้ถ้าน้องตื่นอีกรอบนึงก็พ่อบ้านจะเอาในขวดที่แม่บีบไว้นั่นแหละ ให้น้องกิน แม่ก็จะได้นอนพักผ่อน <laughs> หรอ
เพิ่นตื่นแต่เช้าประมาณตี 4
ตี 4 ตี 5 เนาะ ผมเริ่มโตแล้วครับ อุ้ย แม่อยู่ไหนครับ ไหน ไหน แม่อยู่ไหนลูก
เป็นตาคันแข้ว
เออ นี่ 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 มุมนี้เป็นตาแพง เออ ขี้ซบน้อยๆ นั่นนะ ครับ ครับ เอ้ย เริ่มอ๋อแล้ว อุ้ย
พ่อรักครับผม
ขี้ซบน้อยเว้าเป็นแท้ ฮะ
พ่อรักครับผม
เว้าเป็นแท้ว่า ขี้ซบน้อยนี่ว่า
รุ่นนี้เนี่ยบ่ต้องเอาเขียดมาตีก็ได้เนาะ แต่ก่อนนะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าเด็กน้อยบ่เว้าเนาะ
แม่น
เด็กน้อยนั่นเว้าเนี่ยเอาเขียดมาตี มาตีปาก ให้เว้าเป็น ให้เด็กน้อยเว้าเป็น
ลูกแม่เว้าเป็นคู่คน ตั้งแต่น้ำพริกแล้ว มาน้ำพุนี่แฮ่งเป็นคัก ถ้าเบิ่งผู้นี้นี่สิเว้าเป็นบ่ แต่เป็นผู้ชาย น้องเป็นผู้ชายไม่พูดก็ได้นะลูก ผู้ชายต้องพูดน้อยๆ พูดน้อยต่อยหนัก เนาะ
ครับผม ครับผมก่อน ครับ
<laughs> เดี๋ยวก็ต้องได้หาของเล่นมาให้แล้วจ้ะทุกคน เพราะว่าเพิ่นเริ่มเหลียวเห็นเนาะ แล้วก็เริ่มแบบ เริ่มฉลาดในการได้ยิน
ยังไม่มีของเล่นเลย ยังไม่มี
ถ้าเพิ่นได้ยินเสียงนี่เพิ่นก็จะเหลียวนำตลอด เฮาก็ต้องซื้อของเล่นแบบสีสันหลากหลาย หรือว่าแบบมีเสียงจั่งซี้ เออ มีเสียงจั่งซี้มาห้อยมาหยังไว้ให้เพิ่น ครับ ครับ อ่ะ ยิ้มหล่อก่อน ยิ้มหล่อก่อนครับ ยิ้มหล่อให้ทุกคนก่อนครับ ยิ้มหล่อให้ทุกคนก่อนครับ น้ำหนักน้องก็พอดีจ้ะทุกคน 5 โล 5 โลกว่าตามเกณฑ์เนาะ ก็พอดี คอก็เริ่มแข็งแล้วแหละ เริ่มแบบ เริ่มเยอะ ถ้าเอาเพิ่นนอนคว่ำเพิ่นก็เริ่มจะตั้งคอแล้วเนาะ นี่
คือคว่ำได้แล้ว คว่ำแล้วก็ชูคอเองได้
แม่น นี่ อานนท์ครับ อานนท์ครับ ง่วงอีกหรือยังนี่ หือ ง่วงอีกหรือยัง หาวอย่างเดียวเลย หาวอย่างเดียวเลย พ่อเพิ่นก็แพงเลยทุกคน คือกันนี่ โห โห คนลอนคนลอนคือกันเลยนี่ <laughs> ผมก็ดกแต่ทางหลัง <laughs> ทางหน้าก็บางคือกันเลยกับพ่อนะ เอาทุกคน <laughs> มื้อนี้แม่ก็มาถ่ายเนาะ ถ่ายพ่อบ้านกับน้องอานนท์เฮาเบิ่งเนาะ มาอัปเดตน้องอานนท์นะคะ ได้ 2 เดือนครึ่งเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะทุกคน เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ เร็ว
อ่ะ ยกมือบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายครับ เร็ว
บ๊ายบายก่อน อ่ะ ยกสี่ครับพี่น้อง ยกสี่นิ้วเด้อ